สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นพระปิดตาครับพระปิดตา นะครับพระปิดตา สายจังหวัดกาญจนบุรี นะครับหลวงปู่เหรียญฮะ หลวงปู่เหรียญหนองบัวฮะจังหวัดกาญจนบุรีครับเป็นเนื้อผงคลุกรัก นะครับจุ่มรัก นะครับ ความหมายพระปิดตาก่อนดีกว่าความหมายพระปิดตาเนี่ย นะครับ เอ่อเด่นทางด้านเมตตามหานิยม นะครับเด่นทางด้านเมตตามหานิยม นะฮะ เอาแต่สิ่งที่จะดีเข้ามาสิ่งไหนไม่ดีไม่เอาเข้ามานะครับนั่นคือความหมายพระปิดตา นะครับไม่ใช่ว่าปิดหูปิดตาไม่ลืมหูไม่ลืมตาอะไรประมาณนั้นความหมายอย่างนั้นคนละคนละความหมายกันนะครับแต่ถ้าความหมายพระปิดตาเนี่ย นะครับก็คือเอาแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาตัวเรา นะครับที่ผมถืออยู่นี่เขาเรียกว่าพระหลวงปู่เหรียญนะครับปิดตาหลวงปู่เหรียญนะครับวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรีหลวงปู่เหรียญท่านก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ยิ้ม นะครับท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ยิ้มนะฮะสุดยอดปรมาจารย์สายตะวันตกนะฮะหลวงปู่ยิ้มนี่ นะครับไม่มีใครไม่รู้จักในการ เล่นพระเครื่องนะครับทางสายหลวงปู่ยิ้มนี่ ต้องรู้จัก นะครับเพราะท่านมีชื่อเสียงค่อนข้างที่จะโด่งดังมากหลวงปู่เหรียญนะแล้วก็ราคาหลวงปู่ยิ้มนี่ โอ้ นะครับถ้าอยู่กับมือใหญ่ๆนี่ราคานี่จับต้องลำบากถือว่าแพงมาก หลวงปู่เหรียญเป็นอีกทางเรื่องนึงนะครับหลวงปู่เหรียญเป็นอีกทางเรื่องนึงนะฮะสำหรับการที่เรา จะได้ใช้พระปิดตาสายทาง วัดหนองบัว นะครับก็อยู่ประมาณ ปีสองพันห้าร้อยต้นๆนะสองสี่ สองสี่ไปปลายสองพันห้าร้อยต้นๆอะไรประมาณนี้แหละ นะครับ เนาะสำหรับการสร้างพระของหลวงปู่เหรียญเนี่ยพระท่านก็น่าใช้นะนะครับพระท่านก็น่าใช้ นะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ผมก็ว่าราคาค่านิยมก็ถือว่าไม่ถูกนะ นะครับถือว่าแพงอยู่ องค์นี้สวยไหมสวยครับ นะครับพระสวยรักสวย นะครับพระสวยรักสวยฮะเนื้อพระโอเคเลย นะครับเนื้อพระโอเคเลย ดูมันดินะครับดูมันดิอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนคลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับปิดตาหลวงปู่เหรียญหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรี นะครับ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์อะไรนี่พิมพ์ เขามีพิมพ์อะไรมั่งอะ พิมพ์ชะลูดปะ นะครับหรือพิมพ์อะไรเนี่ย นะฮะ เพราะว่าพระปิดตาของท่านก็มีหลายหลายพิมพ์นะครับ มีหลายพิมพ์ด้วยกัน นะครับ ก็ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับขอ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 บพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ